กำลังตั้งตารอชมนะครับสุดยอดการแสดงบนลานน้ำแข็งนะครับอย่าง Ice Age Live ตอน A Mammoth Adventure กันอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็เปิดม่านรอบปฐมทัศน์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ
อย่าให้ใครตามฉันมาได้ก็พอ
เมื่อเหล่านกวายร้ายปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับลักพาตัวพรอสซัมและลูกแมมมอธพรินเซสไป การผจญภัยแห่งยุคน้ำแข็งครั้งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นใน Ice Age Live A Mammoth Adventure การแสดงสดบนลานน้ำแข็งครั้งแรกของเหล่าตัวละครต้นฉบับจากแอนิเมชันเรื่องดัง นำทีมโดยสลอธจอมเพี้ยนซิส และเสือจอมพลังดิเอโกพร้อมด้วยครอบครัวแมมมอธกับเรื่องราวการผจญภัยที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ ซึ่งความโดดเด่นและถูกใจน้องๆ หนูๆ ก็คงต้องยกให้กับความใหญ่โตของช้างแมมมอธรวมถึงความทะเล้นเฮฮาของเจ้าซิดที่คอยเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ